เรียนผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการและผู้ร่วมประชุมทุกท่านครับกับผมนายปิยณัฐ ทะคงนักศึกษาระดับปริญญาโทวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสในการนำเสนอผลการวิจัยเรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ครับ สำหรับวันนี้ครับหัวข้อในการนำเสนอประกอบไปด้วย 5 หัวข้อนะครับก็คือความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์การวิจัยระเบียบวิธีการวิจัยผลการวิจัยและประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยครับความสำคัญของปัญหานะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาครับอาชีพผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับเป็นอาชีพที่สามารถรับผู้ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากหลากหลายสาขาวิชาครับเข้ามาประกอบอาชีพนี้ได้ครับแต่ในปีพุทธศักราช 2560 ที่ผ่านมานะครับมีการประกาศพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐครับทำให้บทบาทและหน้าที่ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์เปลี่ยนแปลงไปครับจากเดิมที่เราจะมุ่งหวังผลการขายให้ Achieve Target นะครับหรือเป้าที่ทางบริษัทกำหนดไว้ครับแต่หลังจากที่มีประกาศฉบับนี้ออกมาครับผู้แทนยาและเวชภัณฑ์จะต้องทำหน้าที่ในการประสานงานกับหน่วยงานหรือบุคลากรต่างๆนะครับของทางโรงพยาบาลเพื่อให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ดังนั้นครับการที่จะได้มาซึ่งผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ที่มีคุณลักษณะตรงตามความต้องการของตลาดนะครับทางบริษัทจึงมีความจำเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนครับในการกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผู้แทนยาและเวชภัณฑ์พึงมีนะครับตลอดจนวิธีการในการจัดหา ให้ได้มาซึ่งผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อศึกษาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ครับระเบียบวิธีการวิจัยนะครับรูปแบบการวิจัยเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพครับประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับก็คือผู้ให้ข้อมูลจำนวน 20 คนใน 3 กลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มที่ 1 กลุ่มผู้รับบริการจากผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในที่นี้ก็คือแพทย์แล้วก็เภสัชกรครับจำนวน 7 ท่านประกอบด้วยอายุแพทย์ทั่วไปครับอายุรแพทย์โรคไตอายุรแพทย์โรคมะเร็งและเภสัชกรกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้บริหารผู้จัดการบริษัทยาจำนวน 7 ท่านนะครับจากบริษัท MSD Pfizer Janssen Takeda แล้วก็ Eisai ครับและกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันจำนวน 6 ท่านนะครับจากบริษัท Pfizer ครับบริษัท Roche AstraZeneca แล้วก็บริษัท Sanofi Aventis ครับ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับเป็นการสัมภาษณ์นะครับเป็นแบบสัมภาษณ์เดี่ยวแบบเจาะลึกหรือ in-depth interview ครับขั้นตอนในการวิจัยครับเริ่มจากการทบทวนวรรณกรรมและการวิจัยที่เกี่ยวข้องครับมีการออกแบบแบบสัมภาษณ์นะครับหลังจากนั้นนำแบบสัมภาษณ์ที่ได้ตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญและทดลองใช้กับผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ให้ข้อมูล 20 คนนะครับหลังจากนั้นครับมีการเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์เดี่ยวแบบเจาะลึกมีการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปและอภิปรายผลการวิจัยครับการเก็บข้อมูลการวิจัยเป็นการเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์เดี่ยวแบบเจาะลึกในช่วงเดือนเมษายนนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2564 การวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยนะครับ วิเคราะห์โดยวิธีวิเคราะห์แบบอุปนัยนะครับ หรือ Analytic Induction ครับ ร่วมกับการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการวิเคราะห์เชิงเนื้อหา หรือ Content Analysis นะครับ และใช้หลัก Pareto ครับ หรือกฎ 80-20 ในการวิเคราะห์ความจำเป็นเร่งด่วนความสำคัญของข้อมูลที่ได้ ตลอดจนการตรวจสอบแบบสามเส้าหรือ Triangulation ครับ ผลการวิจัยพบว่าในด้านของกายภาพและบุคลิกภาพนะครับ จากการสัมภาษณ์ทั้ง 20 ท่านครับ ได้ข้อมูลออกมาดังตารางที่1นะครับ ก็คือตารางคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ในมุมมองของทั้ง 3 กลุ่มในด้านกายภาพและบุคลิกภาพครับ และเมื่อเราใช้หลัก Pareto นะครับ หรือกฎ 80-20 นะครับ ในการวิเคราะห์ความสำคัญความจำเป็นเร่งด่วนของข้อมูลครับ ในมุมมองของผู้รับบริการจากผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับ พบว่าเรื่องของเพศ รูปร่างและอายุไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการประกอบอาชีพผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับ ส่วนการสื่อสารกับแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการตรงต่อเวลาและทัศนคติและความคิดที่ดีครับ เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในมุมมองของผู้บริหารและผู้จัดการบริษัทยาพบว่าเรื่องของเพศรูปร่างและอายุก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการประกอบอาชีพผู้แทนยาและเวชภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการสื่อสารกับแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตรงต่อเวลาทัศนคติความคิดที่ดี และการแสดงออกทางกริยาท่าทางที่เหมาะสม เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ ในมุมมองของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันครับ ก็พบว่าเรื่องของเพศรูปร่างและอายุ ก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการประกอบอาชีพผู้แทนยาและเวชภัณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ การสื่อสารกับแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแต่งกายที่เหมาะสม การแสดงออกทางกริยาท่าทางที่เหมาะสม และการตรงต่อเวลาถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านนี้ ดังนั้นเราจึงพบว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร่วมที่สำคัญตามมุมมองของทั้ง3กลุ่มนะครับ ได้แก่เรื่องของการสื่อสารกับแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการตรงต่อเวลานะครับ โดยเรื่องของเพศ อายุ และรูปร่างไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการประกอบอาชีพผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับ ในด้านความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานนะครับ ผลที่ได้จากการวิจัยนะครับ ดังแสดงในตารางที่2ครับ คือตารางแสดงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ครับ ในมุมมองของทั้ง 3 กลุ่ม ในด้านความรู้และความสามารถในการปฏิบัติงาน และเมื่อใช้หลักของ Pareto หรือกฎ 80-20 ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ พบว่าในมุมมองของผู้รับบริการจากผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ เรื่องของพื้นฐานการศึกษา ความรู้พื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านนี้ครับ ในมุมมองของผู้บริหารและผู้จัดการบริษัทยา พื้นฐานการศึกษา ความรู้พื้นฐาน เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และการปรับตัวรับเทคโนโลยีในด้านการสื่อสารและการจัดประชุม ถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ และในมุมมองของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันครับ พบว่าพื้นฐานการศึกษา ความรู้พื้นฐาน เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ การปรับตัวรับเทคโนโลยีในด้านการสื่อสารและการประชุม ตลอดจนการให้ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านนี้ครับทำให้พบว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร่วมที่สำคัญนะครับ ตามมุมมองของทั้ง3กลุ่ม ในด้านของความรู้และความสามารถในการปฏิบัติงาน คือพื้นฐานการศึกษา ความรู้พื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ในด้านคุณธรรมและจริยธรรมนะครับข้อมูลดังแสดงในตารางที่3ครับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ในมุมมองของทั้ง 3 กลุ่มในด้านคุณธรรมและจริยธรรมครับและเมื่อใช้หลักพาเรโตหรือกฎ 80-20 ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับพบว่าในมุมมองของผู้รับบริการจากผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับความซื่อสัตย์การรับผิดชอบต่อหน้าที่และการมีจรรยาบรรณถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านนี้ในมุมมองของผู้บริหารและผู้จัดการบริษัทยาพบว่าความซื่อสัตย์และการรับผิดชอบต่อหน้าที่ถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผู้แทนยาและเวชภัณฑ์พึงมีครับและในมุมมองของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันพบว่าเรื่องของความซื่อสัตย์เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สำคัญนะครับทำให้พบว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร่วมที่สำคัญตามมุมมองของทั้ง3กลุ่มนะครับก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ครับ นอกจากนั้นครับในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับเรายังพบว่ายังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพิ่มเติมของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 นะครับดังแสดงในตารางที่ 4 ตารางที่ 4 แสดงคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพิ่มเติมของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 นะครับและเมื่อใช้หลักพาเรโตหรือกฎ 80-20 ในการวิเคราะห์ข้อมูลครับในมุมมองของผู้รับบริการจากผู้แทนยาและเวชภัณฑ์พบว่าเรื่องของความสามารถในการใช้เทคโนโลยีได้อย่างคล่องแคล่วและการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับในมุมมองของผู้บริหารผู้จัดการบริษัทยาและในมุมมองของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันก็สอดคล้องกันกับมุมมองของผู้รับบริการจากผู้แทนยาและเวชภัณฑ์นะครับก็คือในเรื่องของความสามารถในการใช้เทคโนโลยีได้อย่างคล่องแคล่วและการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 พึงมีครับ ดังนั้นครับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร่วมที่สำคัญตามมุมมองของทั้ง 3 กลุ่มนะครับก็คือในเรื่องของความสามารถในการใช้เทคโนโลยีได้อย่างคล่องแคล่วและการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี จึงสามารถสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ครับจากวัตถุประสงค์ของการวิจัยคือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ครับข้อมูลทั่วไปของผู้ให้ข้อมูลนะครับก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับคือแพทย์และเภสัชกรจำนวน 7 ท่านผู้บริหารและผู้จัดการในบริษัทยาจำนวน 7 ท่านและผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในปัจจุบันจำนวน 6 ท่านครับพบคุณลักษณะอันพึงประสงค์สำหรับผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ครับในด้านกายภาพและบุคลิกภาพคือเรื่องการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและการตรงต่อเวลาโดยเพศอายุและรูปร่างครับไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะครับในการประกอบอาชีพผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ครับสำหรับด้านความรู้และความสามารถในการปฏิบัติงานพบว่าพื้นฐานการศึกษาความรู้พื้นฐานและเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับในด้านคุณธรรมและจริยธรรมความซื่อสัตย์ถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับและข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 พึงมีก็คือเรื่องความสามารถในการใช้เทคโนโลยีได้อย่างคล่องแคล่วและการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยในครั้งนี้ครับข้อ1ครับผู้บริหารผู้จัดการได้ทราบถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 และสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในอนาคตได้ครับและอีกข้อหนึ่งครับผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ได้ทราบถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 พึงมีนะครับและสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้ครับ สำหรับในวันนี้กระผมก็ขออนุญาตจบการนำเสนอผลการวิจัยเรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้แทนยาและเวชภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ